บ้านหลังโต บีมกวี-ออย ภูมิใจลูกแฝดเป็นอภิชาตบุตร ถูกครหาใช้ลูกหาเงิน เปิดตัวครอบครัวสุดฮอตบีมกวีควงภรรยาออยอติพรพร้อมลูกชาย น้องทีและน้องพีอัญญาไอวา หลังเสร็จงานบีมออยได้ให้สัมภาษณ์ถึงความฮอตของลูกชายทั้งสอง รวมถึงเรื่องข่าวรับทรัพย์ค่าพรีเซนเตอร์ 20 ล้าน โดนดราม่าไม่เว้นแต่ละวันสำหรับบีมกวีที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะโดนดราม่าใช้ลูกแฝดหาเงินจากการไลฟ์สดไปหมาดๆล่าสุดได้ออกมาตอบกรณีให้ลูกแฝดหญิงถ่าย product ขายสินค้า ซึ่งเจ้าตัวก็ได้มีการออกมาชี้แจงว่า คือวันนั้นเราก็ถ่ายรูปลูกสาว ซึ่งลูกชายเราก็ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกอยู่แล้ว แม่เขาก็เห็นว่าน่ารักดี และคงมีคนเข้ามาดูเยอะ ก็เลยถ่ายรูปกับ product ที่เป็นของที่บ้านเราทำสักหน่อยดีกว่า ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นดราม่า ผมว่าการที่ลูกจะช่วยพ่อแม่ขายของ มันก็ไม่น่าจะแปลกอะไร ถ้าผมเป็นลูก ผมก็ยินดีจะช่วยพ่อแม่ผม แต่ก็นานาจิตตังครับ ก็แล้วแต่เป็นสินค้าของครอบครัวเราเอง เราก็ทำเพื่อความเจริญของครอบครัว จริงๆ ผมไม่ได้เป็นคนที่ใช้เงินกันไปกับอะไรที่มันแปลกประหลาดมากมาย ปวารณาตนจากนี้ไป มีเงินมีทองก็จะเก็บไว้ เพื่อดูแลคนที่บ้าน ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เอ็นดู และรักในตัวเด็กๆ เราเป็นผู้ปกครองก็ต้องขอบคุณมากๆครับภาษาบ้านพี่หาเงินได้ตั้งแต่เด็กช่วยพ่อแม่ แล้วสุดท้ายเงินที่พ่อแม่ให้มา ก็เป็นลูกๆที่ได้ใช้ เราอย่าไปดราม่ามาก ต้องยินดีกับครอบครัวเขา เขาไม่ได้ยืมลูกใครมา นั่นคือลูกของเขาเอง และควรยินดีกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะนี่คือตัวอย่างและสิ่งดีๆ ที่เกิดในครอบครัว มีพ่อแม่ลูกช่วยกันทำมาหากิน ซึ่งการแสดงความคิดเห็นดังกล่าวของตุ๊กกี้ ก็เหมือนจะทำให้งานไปเข้าที่ตุ๊กกี้แทน เพราะหลายคนถามว่าการหาเงินเป็นหน้าที่ของเด็กตั้งแต่เมื่อไหร่